จาครั้งเนี้ยเขาเล่นแบบน่ารักมาก เล่นแบบเหมือนเด็กแบบตัวแค่เนี้ยบางอันไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่า dialogue เขาก็แบบแอบเล่นออกมาอย่างเงี้ยบางทีก็แอบเขินเหมือนกันเพราะว่าอินครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ First Chalonggrat Be Mine นะครับ ผมรับบทเป็น Achi ครับ ครับ ก็ character ที่ผมได้รับก็เป็น character ของ Achi ครับ ซึ่ง character Achi เนี่ยเขาจะมีความนิ่งๆด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าภูมิหลังของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเติบโตมาคนเดียว แล้วก็แบบเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ความน่าสนใจคือในเรื่องเรื่องนี้ตัว Achi เขาจะเรียกว่าพลิกบทบาทแล้วกัน ไม่เหมือนกับสิ่งไม่เหมือนกับที่ทุกคนเคยเห็น ก็รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นเป็นบทที่อย่างที่บอกครับเขาค่อนข้างจะนิ่งเราเราเลยรู้สึกว่าการที่เราได้รับบทนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วเราเราขยับมือขยับไม้แบบเนี้ยบ่อยๆอ่ะไม่ใช่ Achi แล้วฉะนั้นอ่ะเราจะต้องไปฝึกความนิ่ง มีการนั่งสมาธิเพิ่มถามพี่ผู้กำกับว่าแบบจริงๆแล้วตัว Achi เนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนเขาเขาคิดยังไงคือจริงๆมันรวมถึงความคิดด้วย ถึงจะห้าเรื่องแล้วเราเราแบบเจอกันมาสามปีแล้วอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นทุกทุกทุกเรื่องเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วการแสดงออกมันก็จะต่างกันไปอย่างที่บอกจาครั้งเนี้ยเขาเล่นแบบน่ารักมากเล่นแบบเหมือนเด็กแบบตัวแค่นี้อยากให้ทุกคนไปรอดูแล้วกันว่าแบบจาเขาจะมีแบบมีมุกมีแบบหยอดหยอดบางอันไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่า dialogue เขาก็แบบแอบเล่นออกมาอย่างเงี้ยบางทีก็แอบเขินเหมือนกันเพราะว่าอินครับ จริงๆรู้สึกขอบคุณทุกๆคนละกันขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าจริงๆทุกๆคนในเรื่องเรื่องนี้ตั้งใจแบบตั้งใจเล่นมากๆแล้วก็แบบเรียกว่าไงรู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกเหมือนแบบเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับเอาจริงๆเราเราก็ได้ศึกษาศึกษากันตั้งแต่แบบเหมือนเราเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งด้วยกันเนาะเริ่มจากศูนย์แล้วกันอย่าเรียกหนึ่งเลย <laughs> เริ่มตั้งแต่ศูนย์ต่างคนก็ต่างเติบโตเนาะเราก็จะได้เห็นช่วงชีวิตของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาจริงๆก็รู้สึกชอบทุกๆ moment แล้วกันที่ที่เราได้อยู่ด้วยกันที่เราได้ทำงานด้วยกันที่เราได้เอ่อเล่นเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกแบบชอบมากครับผม เอ่อจริงๆ Achi กับผมมีความฝันคล้ายๆกันครับคือด้วยความที่ Achi เป็นนักแสดงเนาะเราก็เป็นนักแสดงด้วยเราก็อยากจะเป็นนักแสดงที่เขาเรียกว่าคุณภาพเนาะแล้วก็เติบโตไปในอาชีพนี้อย่างแบบอย่างมีคุณภาพอย่างเขาเรียกว่าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นบทได้ได้หลายๆบทครับผมก็จริงๆก็เหมือนเหมือนกันครับ เอาจริงๆแต่ละซีนนะแตกต่างกันอย่างแบบสิ้นเชิงเลยอย่างดราม่าอย่างเงี้ยจะเป็นดราม่าของตัว Achi แต่ถ้าเป็น comedy อ่ะมันคือละครที่ซ้อนละครมันเลยกลายเป็น comedy ได้ฉะนั้นอ่ะเราก็จะเล่นอะไรก็ได้ที่แบบเป็นความแบบตลกหรือว่าแบบอยากเล่นอะไรก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันน่าสนใจต่างกันพอเวลาเล่นเป็นตัว Achi เล่นดราม่ามันต้องดราม่าแบบ Achi มันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วส่วนตอนเล่นเงี้ยถ้าจะให้แนะนำก็อยากให้ทุกคนไปรอดูซีนที่เขาไปเล่นละครซ้อนละครครับมันก็ตลกไปอีกแบบนึงครับตัวเองก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนครับ สนุกมากๆ เอาจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่แค่เมาเพื่อนเมาพี่ผู้กำกับก็ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าจริงๆพี่เขาเขาก็จะมีฉายาครับพวกผมก็จะเรียกเขาเพราะว่าพี่เดวิลครับ เพราะว่า <laughs> เขาอะโหมดน่ารักคือจริงๆเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็มุ้งมิ้งมากเลยนะครับ แต่ว่าพอเวลาเขาเข้าบทการเป็นผู้กำกับเมื่อไหร่อะ ความน่าเกรงขามอะคือถ้าเขาเดินมาตรงเนี้ยรู้แล้วว่ามาต้องแบบเข้า character แล้วเอ๊ะนิดหน่อยเนี่ยเขาเดินมาแบบแทบจะหยิกหลังแล้วนะ คืออันเนี้ยก็จะเป็นความแบบเขาเรียกว่าความน่ารักของพี่เดวิดแล้วกัน ส่วนถ้าเป็นเพื่อนก็คงเป็นบอสตันมั้งครับ เพราะเหมือน <laughs> ทุกคนก็ enjoy กับเขามากอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะแบบว่าจากับบอสตันนี่เขาแบบเข้าคู่กันเป็นแบบลูกคู่แบบดีมาก ตอนแรกอะผมผมเคยคิดว่าการเป็นอาชีอะมันจะทำให้ผมนิ่งขึ้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมเป็นอาชีอะ ช่วงระหว่างถ่ายทำอะผมแทบจะแบบคุยกับคนน้อยมากการพูดคำการพูดการจาอะไรเงี้ยผมแทบจะแบบ พูดน้อย แล้วแบบมีความเป็นอาชีสูง แต่พอ จบซีรีส์ปุ๊บก็คือเหมือนอาชีหลุดออกไปจากตัวเลย ผมก็กลับกลายมาเป็นเป็นเป็นเฟิร์สคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามเอาจริงๆ ถ้าถามว่าได้อะไรมั่งเอาจริงๆเราได้อะไรหลายอย่างจากจากตัวเขามาก ไม่ว่าจะเป็นความเป็นผู้ใหญ่ของตัวอาชีความความคิดของเขาเขาจะคิดก่อนแล้วค่อยพูดออกมา แล้วแบบไตร่ตรองก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆต้องขอบคุณอาชีมากๆที่ให้อะไรหลายๆอย่างกับตัวผมครับ ครับแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ BeMineSuperStar ครับพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองนะครับผมก็ เอ่อเรื่องนี้ทั้ง comedy สนุกทุกคนตั้งใจมากครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามไปทุกๆ อี พี เลยนะครับผมอยากจะบอกว่าสนุกมากๆแน่นอนครับ